สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านวันนี้เราจะ มาอยู่กับ ความคืบหน้าเกี่ยวกับการสร้าง ศาลปู่ เจ้าเชียงทากาทร นะครับ กลางหมู่บ้าน ที่มาที่ไปก็คือศาล อันเดิมเนี่ยมันผุพังมา เราทำมา 30-40 ปีแล้ว ก็เลย ลูกหลานก็เลย รวมตัวกัน อย่างเช่น บริจาคทุนทรัพย์แล้วก็ไม้หายาก อย่างเช่นไม้แดงไม้ประดู่อะไรเงี้ย เพื่อมาสร้างให้มันเป็นมาตรฐานแล้วก็ ให้สมคุณค่า ความเป็นไม้เนี่ยต่อไปเนี่ย จะหาได้ยากนะครับ ผมก็เลยออกแบบสถาปัตย์ในลักษณะที่เป็นความเป็นลาวนิดนึงพื้นบ้านนิดๆอะไรต่างๆเนี่ย ตอนนี้เราดำเนินงานมาถึง โครงสร้าง และก็ช่างไม้ที่ทำด้วยประสบการณ์และฝีมือเนี่ยมาถึง 70-80% แล้ว ก็เหลือใส่เล็กๆน้อยๆเข้าไปบนหลังคาอะไรต่างๆเนี่ย คุณค่าที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงเป็นจุดศูนย์รวมของ คนในชุมชน นะเท่านั้นนะครับแต่ว่าคุณค่าที่เกิดจากวัสดุที่เป็นไม้หายากเนี่ย ต่อไปเนี่ยมันจะหาไม่ได้หรืออาจจะไม่มีอีกเลยในอนาคต10 ปี 20 ปีข้างหน้าเนี่ย หนึ่งเพื่อเป็นการ ทดแทนบุญคุณของปู่ย่าตายายที่เขาก่อร่างสร้างชุมชนนี้มา แล้วก็ อนุรักษ์ไม้หายากไว้ อันนี้พองานโครงสร้าง มาถึง 80% แล้วแล้วก็ เรื่อง ค่าแรงอะไรต่างๆก็ไม่มีปัญหาแล้ว ทีนี้เราจะพูดถึงงาน step ต่อไปก็คือ งานที่จะทำลวดลาย ทำสี ตกแต่งให้มัน ให้งานที่เป็น งานที่เป็นงานศาลปู่เนี่ยทรงคุณค่ามากขึ้นนะครับก็คือใช้ อาจจะมีสีทองสีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ก็จะต้อง ขอความร่วมมือในเรื่องของ การบริจาคปัจจัยเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นี่คือ step ที่2แล้ว นะครับ step แรกนี้ผ่านไปแล้ว ก็ไม่น่าห่วงแล้ว ก็คือให้เดินเดินเดินไป step ที่2ก็คือเรื่องของงานตกแต่ง ส่วน step ที่3ก็จะเป็นเรื่องของกระเบื้องและก็ไฟซึ่งอาจจะพูดกันในตอน บุญเดือน3อีกทีหนึ่งนะครับค่อยๆไปทีละ step เพราะนั้นก็มาร่วมกันสร้าง ไว้ให้ลูกให้หลานเราแล้วก็เพื่อแสดงความเคารพกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ของเราก็คือ ปู่เชียงทากาทรของเราขอบคุณมากครับ อนุโมทนาสาธุครับ